โอ้โหถ้ำแห่งนี้กว้างชะมัดเลยอะ
ใช่แล้วล่ะพี่ฝน เพราะว่าที่นี่เป็นเหมืองเก่ายังไงล่ะ
อ้าวไม่ใช่ถ้ำงั้นเหรอ
เป็นถ้ำนั่นแหละ แล้วเขาเจอของข้างในเขาก็เลยขุดเป็นเหมืองอ่ะ
โอ้โหไม่เคยเข้ามาในเหมืองใหญ่โตขนาดนี้มาก่อนเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนแล้วตรงนั้นช่องอะไรอะ
อันนี้เป็นทางรถไฟที่เขาขุดเข้าไปในเหมืองพี่ฝน
ทางรถไฟงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้พวกเรานะจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจในเหมืองที่เขาขุดกันดีกว่านะ
งั้นก็ไปกันเลยหรือเปล่า
เขาบอกว่าที่นี่มีคริสตัลด้วยงั้นเหรอ
ใช่ ถ้ำแห่งนี้คือถ้ำที่เกี่ยวกับพวกคริสตัลหรือว่าผลึกอ่ะ
ผลึกเพชรหรือเปล่า
ก็มีทั้งเพชรทั้งพลอยละมั้ง
พวกเราพร้อมกันหรือยังอ่ะ
ฉันพร้อมนานแล้วแต่ฉันกลัวที่แคบอ่ะ
เออแต่จะว่าไปในถ้ำแห่งนี้ไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะเนี่ย
เขามีทางรถไฟคู่แฮะ
เฮ้ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เขามีให้เราเลือกสองทางแต่ว่ารถไฟที่เรากำลังจะเข้าไปเส้นทางนี้เขาบอกว่ามีน้ำเสียงั้นเหรอ
ใช่แล้วเป็นน้ำเสียไหลออกมาจากไหนก็ไม่รู้
หรือว่าจะเป็น Skibidi Toilet หรือเปล่า
เดี๋ยวลองขับเข้าไปดูก็รู้พี่ฝน
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอคริสตัลแล้ว
เออยังเหลืออยู่นิดหน่อยอะนะ
ว้าวสวยชะมัดเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน อุตะ นั่นอะไรอ่ะ
มีป้ายเตือนสีแดงเป็นสัญญาณไฟอยู่ด้วย
สัญญาณไฟห้ามให้พวกเราเข้าไปหรือเปล่า
เขาก็ห้ามนั่นแหละ แต่ว่าน้ำมันเลยไปนี่นา
น้ำน้ำเสียตรงนั้นนะเหรอ
ใช่มันเลยไปพี่ฝน
โอ้ทำไมที่นี่ถึงได้มีสารเคมีสารพิษแบบนี้เฮ้ยหุยดูข้างล่างนั่นสิ
โอ้โห ตกลงไปนี่ไม่รอดแน่นอน
เป็นน้ำเรืองแสงด้วยละขอบอก
หรือว่าจะเป็นสารเคมีกันนะ
แบบนี้ไม่ดีเลยพวกเรางั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะนะ
ข้างหน้าจะเป็นทางออกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยอะ
มันไม่ใช่ทางออกนี่นา
ไม่ใช่ทางออกงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงเป็นบ่อลาวานะ
โอ้โหโอ้โหเกือบหล่นลงไปแน่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วมากๆมีหวังตกรางแน่นอน
พี่ฝนบังคับรถดีๆ
เออเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเขามีเส้นทางให้เราเลือกอีกแล้ว
ไปทางซ้ายเขาบอกว่าจะเจอหินงอกหินย้อยอ่ะ
แล้วไปทางขวาเราจะเจออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นถ้ำที่แสนน่ากลัว
ถ้ำที่แสนน่ากลัวงั้นเหรออยากไปก็อยากไปไม่อยากไปก็ไม่อยากไปเหมือนกัน
เราไปทางน่ากลัวดีกว่าเพราะว่าทางนู้นอันตราย
อืออือน่ากลัวชะมัดแถมข้างในมืดตึ๊ดตื้อเลย
มีแต่ฝุ่นแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
จะมีอะไรหรือเปล่าเหมือนกับว่าพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยนะเนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรพี่เอกไม่เห็นได้ยินเลย
นี่ไงได้ยินเสียงหึงหึง
ฮะ หึ่งหึ่งอะไร
นี่ไง เออเหมือนใครกำลังพูดอะไรกับเราเยอะ
เฮ้ย
เห็นหรือเปล่า
โอ้มีโครงกระดูกของใครตั้งอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
อืมเราออกมาแล้ว
โอ้ขอยังชั่วหน่อยแสงสว่างเฮ้อเออเออเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน
เออเออฮะเออ
มีเส้นทางให้เราเลือกอีกแล้ว
เราไปไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
มันติดเออ
เอ้ารถไฟติดเหรอ
รถไฟติดซะแล้วล่ะพี่ฝน
เอ้าทำไมมันติดแบบนี้อ่ะ
รางน่าจะมีปัญหานะ
รางมีปัญหาเหรอนี่ไงเออเออเออมันติดจริงๆด้วยแฮะ
มาได้เท่านี้เองงั้นเหรอ
เอาแล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
หรือว่าเราจะต้องกลับไปเอารถไฟมาใหม่
เอาเดี๋ยวก่อนนะงั้นเอาอย่างนี้พี่เอกเข็นข้างหลังหน่อยเร็วเข้า
เข็นอยู่ไม่ไปเลยเนี่ย
ฮึบ ฮึบเออเออรถไฟจะหายด้วยนะเนี่ยขอบอก
อ้าวเราลุกออกไปรถไฟหายด้วยเหรอ
ถูกต้องเลยงั้นเดี๋ยวพี่เอกนั่งบนรถไฟคันนี้ไปก่อนพี่ฝนขอไปสำรวจเส้นทางข้างหน้าก่อนได้หรือเปล่า
ก็ได้อยู่นะ
แถวนี้มีบ่อน้ำอย่างใสเลยจะไปยังไงก็ไปไม่ได้แหะ
ล้อน่าจะลงไปขัดกับรางอยู่อะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนมานะแป๊บหนึ่ง งึบจึบมาแล้วมาแล้วฝั่งนี้เฮ้อ มีเส้นทางให้เราไปอีกจริงๆด้วย
หมายถึงมีถ้ำเพิ่มอย่างนั้นน่ะเหรอ
ถูกต้องเลยเขาบอกว่าถ้ำถ้ำที่มี ถ้ำที่มีน้ำแข็ง
ถ้ำแห่งน้ำแข็งเนี่ยนะ
ใช่แล้วพวกปิ๊กเอาแล้วรถอ่ะ
อ้าวก็อยากลงมาดูด้วยอะ
เอารถหายไปเลย
เออหายไปก็ไปเอาคันใหม่มาได้ไหมอะ
คันใหม่แถวนี้มีหรือเปล่า
ถ้าไม่มีเราต้องกลับไปต้องตรงนู้นเลยเหรอ
พี่ฝนครับจอร์จเหมือนกับว่าจะได้กินอะไรบางอย่างที่อันตรายข้างหน้านี้ด้วยนะครับ
ฉันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพวกเราจะต้องกลับไปเอารถไฟมากันใหม่แล้วล่ะนะ
เดี๋ยวคราวนี้เราไปทางนี้กันบ้างนะพี่ฝนนะ
เขาบอกว่าเป็นลาวานี่นา
ลาวาก็ยังดีกว่าน้ำเสียตรงนั้นหรือเปล่า
ลาวาเออเดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าเส้นทางตรงนี้โอ้โหลาวาบ่อใหญ่มากเลยอะ
โอ้แค่บ่อเดียวเองไม่เห็นเป็นไรเห็นมั้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเหมือนเห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้าเลยนะเนี่ย
ไหนเพื่อนอยู่ข้างหน้า
นู่นไงอยู่ตรงปูนเลยอยู่ไกลๆรีบๆนู่นน่ะ
อ๋อเอ้ยไม่ใช่บ่อเดียวแล้วบ่อเบลเลอร์เลย
เหมือนกับว่าเส้นทางตรงนี้มันจะเชื่อมต่อเชื่อมต่อกันหมดเลยงั้นเหรอ
แสดงว่าเราเข้ามาที่บ่อรวมตรงนี้ใช่เปล่า
น่าจะใช่โอ้โหบ่อลาวาอย่างกว้างน่ากลัวชะมัดเลย
ไม่เป็นไรเราผ่านแค่ขอบขอบ
ขอบขอบที่ไหนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าตกลงไปนะมีหวังไม่รอดแน่นอนแหละ
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เอกค่อยๆประคองรถไว้อยู่
ขับดีๆนะ
นี่ไงพ้นแล้วเห็นเปล่า
ยังพ้นที่ไหนล่ะพ้นไม่พ้นเหรอ
อีกนิดเดียวก็เลี้ยวไปข้างหน้าก็ไม่เจออะไรแล้ว
เออขับดีๆนะเลี้ยวโค้งให้มันดีๆอื มีการเบรกซะด้วย
ก็ต้องเบรกดิเดี๋ยวเข้าโค้งก็เดี๋ยวหลุดลงไป
เฮ้ยนี่ไงเราออกมาแล้ว
ฮะจริงๆด้วยเนี่ยเป็นทางมารวมกัน
ใช่เลยเป็นทางในเหมืองที่เขามีเส้นทางมาเชื่อมต่อกันงั้นตรงนี้เราก็สามารถไปได้แล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วเลี้ยวไปเลย
ฮึบ เย้ผ่านแล้ว
เอาแล้วทำไมถึงมีทางตรงกลางมาอีกเส้นหนึ่งอะ
เดี๋ยวก่อน เขามีทางแยกอีกแล้ว
ทางแยกเหรอทางขวาเจอเยติทางซ้ายจะเป็น น้ำแข็งที่ย้อยลงมา
หินงอกหินย้อยงั้นเหรอ
เฮ้อเป็นน้ำแข็งเขาเขียนว่าน้ำแข็ง
เฮ้ยมันได้ยินเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอะเฮ้อพี่ฝนเจอเยติด้วย
ไหนอะเจอตรงไหนอะ
ข้างหลังนั่นเขาอยู่ในถ้ำอ่ะ
อ้าวหันไปมองไม่ทันโอ้เลยลืมตกใจเลย
โอ้เขาอยู่ในถ้ำมาแสดงว่าเขาจะต้องอยู่ในเหมืองน้ำแข็งแน่นอนล่ะ
อ๋อที่มีทางยาวๆทะลุไปอีกนิดนึงอะเหรอ
ถูกต้องเลยแล้วข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ข้างหน้าน่าจะพ้นแล้วนะ
พี่ฝนเห็นเส้นทางข้างบนมีมีรางรถไฟแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
อันนี้น้ำ
เออระวังโอ้น้ำดูท่าทางน่าจะเป็นน้ำแข็งนะ
เราปิดได้อยู่พี่ฝน
ปิดได้เออโอ้ไหนบอกปิดแล้วอ่ะ
เออ ปิดได้แป๊บเดียว
ปิดได้แป๊บเดียวเหรอ
ใช่ <laughs> ปิดได้แป๊บเดียว
พ่อเอาใหม่ก็แล้วกันนั่นไงเพื่อนพี่ฝนเห็นเมื่อกี้นี้น่ะ
งั้นเราก็ตามเข้าไปกันดีกว่า
จะตามเข้าไปฝั่งไหนอ่ะ
ก็ต้องไปฝั่งเดียวกับเขาเหลืออีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นกระโดดขึ้นไปแหละ
พี่ฝนไม่ขับเหรอ
ไม่ขับกลัว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขับเอง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนไม่ไปทางนี้เราก็ไปไม่ได้นะสิ
ทำไมอยู่ดีๆเพื่อนก็เปลี่ยนใจเนี่ย
สงสัยเขาอยากจะไปทางลาวางั้นเดี๋ยวพี่ฝนขับไปเองเนี่ย
มาแข่งกัน
มาพวกเราเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าก็แล้วกันนะ
<laughs> แยกกันเฉย
เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำเสียจำได้
งั้นเราไปทางนี้ดีกว่า
ทางไหนอะทางน้ำเสียเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่น้ำเสียอีกฝั่งหนึ่งของน้ำเสียมันจะเป็นหินย้อยอ่ะ
อ๋ออืมที่มีหินงอกหินย้อยนะเหรอ
ใช่อ้าวเจอน้ำเสียก่อนนี่นา
นี่ไงตรงนี้จะต้องมี Skibidi Toilet หรือไม่ก็จะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะกัปตันอะไรนะ ไม่ใช่กัปตัน
กัปตันอะไรอ่ะ
ที วี Man ที วี Girl หรือเปล่า
อ๋อพวกสายทีวี cameraman เงี้ยเหรอ
ถูกต้องเลยเขาจะต้องมาปกป้องพวกเรา
ฮะยังไม่เห็นเลยพี่ฝนนี่นี่นี่
นี่นี่ข้างหน้านี่เราจะต้องไปเส้นทางไหนนะ
เราต้องไปทางซ้ายเพราะเรายังไม่เคยไป
อ่าไปทางซ้ายก็ไปอ่าเดี๋ยวสลับก่อนเน่มาแล้วโอ้ยข้างล่างเป็นลาวาอย่างน่ากลัว
สรุปแล้วเราก็ต้องผ่านลาวาอยู่ดีเห็นเปล่า
ผ่านอยู่ดีแต่แบบว่าเขามีเส้นทางเชื่อมต่อนี่ไงว่าแล้วเชียว
แล้วไหนอะหินงอกหินย้อยอะ
นู่นจะต้องไปข้างหน้าอีก
อ๋อเหรอนี่เลยไปได้เลยเพราะนี่ทางตรงสบายอะ
อ่าสบายมากตรงไปอย่างเดียวแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย
คราวนี้เราจะไปทางซ้ายเหรอ
ถูกต้องเลยเราจะไปทางซ้ายมั่งนะ
เอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคงตามมานะ
<laughs> เพื่อนยังมาไม่ถึงละมั้ง
อ้าวสับสวิตช์
สับแล้วสับแล้วนี่ตึง
ไปเลย
เออจะบอกว่าตอนนี้พี่ฝนกลัว
กลัวอะไร
กลัวมากเลยไม่เคยขับรถ ขับรถรางที่จะต้องเข้ามาในถ้ำแบบนี้มาก่อนเหรอ
อ๋อค่อยๆขับไปใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
มายานอวกาศวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเป็นล้อหรือเปล่า
เออล้อรถจริงๆด้วย
เฮ้ยทำไมเขามาอยู่ในนี้
หรือว่าเมื่อก่อนในนี้เขาเอารถธรรมดาเข้ามาวิ่งได้
หรือว่าเขาจะจมเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีกับดักด้วยนะเนี่ย
อ๋อเป็นหินงอกหินย้อยที่เป็นน้ำแข็งอะพี่ฝน
โอ้จะว่าไปก็สวยมากเลยอะ
ดูดิเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นเปล่า
อ๋อถูกต้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราออกมาข้างนอกแล้วนี่นา
ในที่สุดเราก็รอดออกมาจากตรงนั้นแล้ว
อ๋อถ้ำน้ำแข็งนี่กว้างใหญ่ยาวนานชาวบ้านเหรอ
ทำไมเขาไม่ทำทางให้มันตรงๆ
เดี๋ยวก่อนนั่นไงที่พี่ฝนมองเห็นที่เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็จะมีรางรถไฟอยู่ข้างบน
<laughs> ที่เราไปแล้วเมื่อกี้เราก็ตุยเหรอ
ไม่ได้ตุ้ยที่เราตกลงมาจากรางไม่มีรถต่างหาก
ฮะเฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้ว
มีเส้นทางอันใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เห็นมีรถรางให้เราเปิดเพิ่มตรงนี้เลยอ่ะ
พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องขับรถรางคันนี้ไปเรื่อยๆมากกว่า
ต้องขับไปอีกเหรอ
ใช่พี่เอกขับก็แล้วกันพี่ฝนกลัว
มีการสลับให้ขับด้วย
<laughs> ขับดีๆนะ
ไม่ต้องกลัวนี่ปรืด
ฮึบคราวนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะมีอะไรให้พุ่งชนก็ต้องหนีอะไรสักอย่าง
หนีงั้นเหรอ
น่าจะหนีลูกหินกลิ้งอะไรนี่แหละ
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่แน่ใจลองไปดูดิ
ไม่ใช่ลูกหินแล้วล่ะมั้ง
มันจะมีหินที่ไหนมาตกอยู่ในถ้ำอ่ะ
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวลองไปดูก็ได้พี่ฝน
อ่าไปก็ไป
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรจริงๆด้วยแฮะ
มืดไปนิดนึงนะ
เออเออเออเดี๋ยวก่อนรางรถไฟหายไปไหนนะ
ทำไมเหมือนเขาอยากให้เร่งความเร็วยังไงชอบกล
เร่งทำไมอ่ะเดี๋ยวตกราง
เออถ้าเราไม่เร่งเราอาจจะต้องหนีอะไรไม่พ้นเนี่ยแหละ
เนี่ยเออเออเออโอ้โหโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำลูกหินมาจากไหน <laughs> โอ้โหโอ้โหก้อนเบลเลอร์เลยตกใจหมดเหรอ
โอ้ น่าจะมาจากข้างหลังอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันใหม่
ไปกันไหมนะไปฝั่งไหนดีนะ
เราไปฝั่งเดิมไง
ไปฝั่งเดิมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ๋อรู้แล้วเราจะต้องไปอีกข้างหนึ่งเมื่อกี้เจอลูกหินกลิ้งใส่ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกเป็นคนขับไปก็แล้วกันนะ
จะไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่เลย
เออเดี๋ยวก่อนนะอีกฝั่งหนึ่งเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าเมียเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรน่าจะมีบางอย่างที่เรา ถ้าเราขับไปเรื่อยๆเราจะมีกันเขาเรียกว่า
คัชเชอร์เขาบอกว่าจะมีชนหรือว่าทับอะไรนี่แหละ
<laughs> ฮะจริงเหรอ
จริงจริงจริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่กับดัก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
กับดักกับดัก
อะไรเออ
นี่นี่นี่กับดัก
โอ้ทับจริงๆด้วยพี่ฝน
เออเกือบไปเกือบไป
โอ้ย
โอ้น่ากลัว
ทำไว้ทำไมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊บนี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ไง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีเพื่อนมา
ไหนเพื่อนมา
เพื่อนมาเมื่อกี้นี้
อ้าวแล้วมองไม่เห็นแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยว
ใช่มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าเส้นทางมันคดคดเคี้ยว
ฉันว่าดูทางข้างหน้าดีกว่าจะดูแต่ข้างหลังเลย
<laughs> พี่ฝนก็อยากจะเห็นเพื่อนที่เข้ามาเล่นด้วยกันไง
จะให้ชะลอไหมพี่ฝน
ไม่ไม่ไม่ต้องจะรออยู่ในนี้นานๆไม่ค่อยดีอึดอัด
เออเหมือนข้างหน้าจะมีอีกสักอันหนึ่งอะนะ
ไหนเหรอ
ใกล้จะทางออกแล้วนี่
เฮ้ยนี่ไงโอ้ทางออกจริงด้วย
นี่เราออกมาได้แล้วเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอุตะเฮ้ยพี่ฝนเจอ
เจออะไรอ่ะ
นั่นไงที่ save checkpoint
อ๋อนี่คือชานชาลาแล้วเหรอ
ใช่แล้วเป็นจุด save นะพวกเรา
เฮ้ยผ่าน
ผ่านมาจุดหนึ่งแล้วแล้วนั่นก็คือคือใคร
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนตามมาแล้วอ่ะ
<laughs> เพื่อนมีไอพ่นด้วยแล้วขอบอก
แล้วเอามาจากไหนล่ะไอพ่นเนี่ย
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะมีการเล่นหลายรอบแล้วก็ได้รับของรางวัลเป็นแบนเดดมาหรือเปล่า
เฮ้ยเขามาสองคนเหมือนของเราเลยอ่ะ
ถูกต้องเลยเพราะว่ารถรางเนี่ยขับได้แค่สองคน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เอาหวัดดีเพื่อนแล้วเออเออเออเดี๋ยวเอาไปไหนอ่ะ
เขารีบไปอ่ะ
<laughs> ไม่มีการทักทายนั่นไงเห็นไหม
<laughs> ติดไอพ่นด้วย
อ่าเขาติดไอพ่นได้แล้วขอบอก
อืมแล้วนี่เราจะทำอะไรต่อจะไปต่อไหม
อ่าก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่งก่อนได้หรือเปล่า
ก็ได้อยู่พี่ฝน
พี่ฝนครับพี่เอกครับเหมือนกับว่าจอร์จมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เฮ้ยฉันเห็นเหมือนจะเป็นเพชรเม็ดบัลเริ่มเลย
อ๋อนั่นไงจริงด้วยแฮะ
ไหนเพชร
นี่ไงฝั่งนี้โอ้โหเป็นของรางวัลแน่นอนเลยนะเนี่ย
งั้นพี่ฝนเก็บขึ้นรถมาเลย
เก็บขึ้นรถยังไงอ่ะ <laughs> เก็บไม่ได้กิ้งได้อย่างเดียว
ฮะกิ้งได้อย่างเดียว
เออเพชรอันนี้เป็นของจริงอะกิ้งได้ด้วย
แล้วเราจะเก็บกลับไปยังไงอ่ะ
อ๋อนั่นไงก็มีหกเหลี่ยมพี่เอกอยู่ในกระจกเพชรได้แล้วขอบอก
เฮ้ยน่าเสียดายจังเลยนะ
หากเก็บกลับบ้านไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้พวกเราก็ได้รับประสบการณ์การผจญภัยที่สนุกมากๆเลยนั้นเนี่ย
ใช่แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย